โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดีตขอบคุณค่ะ และโปรดอย่าถามว่าอดีตฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียวเดี๋ยวนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักบ้านที่ไหน กำหนดวัดได้ เท่าดวงใจฉัน ลองทำมือตามอาจารย์เอ๋ อย่าเพียงถามว่าฉันจะรัก เธอนานเท่าใด เปลี่ยนมือขวา ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ทุกคนใช้สองมือนะคะเอ๋มือเดียว เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาวไปถึงตอนนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉันหมดลมขาดเลยขาดเลยหมดลมหมดลม พ่อนะขออนุญาตเพราะว่าลูกอ้อนเยอะนะแม่นะ ผู้หญิงก็เรียกแม่ผู้ชายก็เรียกพ่อในที่นี้ห้ามเรียกยาย เดี๋ยวมีเรื่องนะคะโครงการห่วงนะ สูงวัย สุขกายสุขใจชีวิตดี ตั้งใจทำมาเพื่อที่นี่เพราะมาที่นี่หลายครั้งแล้วเดือนที่แล้วทั้งเดือนเลยมากับป้าต้อยบอกป้าต้อยว่าจะมาพื้นที่นี้รู้จักป้าต้อยแล้วป้าต้อยก็พาไปบ้านนู้นบ้านนี้เอ๋ก็บอกว่า แหม ถ้ารวมกันได้มันจะง่ายเนาะ ขา อ๋อได้ค่ะเรื่องแรกถามวันนี้ใครคิดว่าตัวเองสูงวัยแล้วยกมือ โอ้ยอายุเท่าไหร่คะ อ๋ออายุ17อายุเท่าไหร่คะ18 เลิกเล่นแล้วมีคนเล่นมุก50ขึ้นไปยกมือ ไม่ต้องพูดถึง50ขึ้นไปก็60ก็ได้แล้วค่ะ ต่ำกว่า50ยกมือ หนูนี่แหละในรุ่นเนี้ยแต่ทุกคนต้องขึ้นไป พระราม5นะ ขึ้นพระราม8ใครเข้าพระราม8แล้วป๋าใครเข้าพระราม8แล้วยกมือ พระราม8แล้วโอ้แข็งแรงมากเลยปรบมือให้ด้วยค่ะ พระราม6 6 7 8ระดับเนี้ยแข็งแรงนะผู้ใหญ่พระราม6ดูจากไหนท่าตีกลอง คือเครื่องตรวจสุขภาพที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้เปรียบเสมือนการเข้าอุโมงค์รู้จักนะที่โรงพยาบาลเปรียบเสมือนถ้าคุณไปโรงพยาบาลจะเจาะเบาหวานคือต้องใช้เครื่องเจาะ น้ำตาลก็คือเจาะเลือดแล้วไปตรวจถูกต้องไหมถ้าความดันก็จะมีเครื่องวัดความ ดันนะคะแต่ถ้าจะตรวจระบบความเครียด หูยมีเครื่องตรวจความเครียดความเครียดทางใจทางกายและความแข็งแรงของหลอดเลือดทำไมเครื่องนี้จึงออกมาเพราะโควิดระบาดโควิดระบาดในกลุ่มผู้ป่วยเป็นโรคอะไรมากที่สุดใครตอบได้ เบาหวานความดันโรคฮิตเลยเป็นไหม เป็นไอ้นี่ก็เป็น คือถามเลยถ้า100คนนั่งมีคนเป็นเบาหวานความดันเกือบ100จริงไหม สาเหตุที่เป็นไม่ใช่เพราะ พันธุกรรมคุณหมอบอกแล้วว่าสาเหตุที่เป็นเป็นเพราะพฤติกรรมฉะนั้นพฤติกรรมมันคือการแก้ที่ตัว เอง ไม่มีใครไม่รู้หรอกว่าถ้ากินแบบนี้แล้วมันไม่ดีต่อเบาหวานแต่มันอร่อย
ไม่มีหรอก
นะแม่จริงป่ะแต่ฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เราปรับพฤติกรรมได้คือเราต้องเห็นความสำคัญของชีวิตเรา แล้วต้องรู้ด้วยว่าตัวเราเป็นอะไรเหมือนรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งฉะนั้นวันนี้มาเพื่อให้รู้พอรู้แล้วเก็บใบเล็กเอาไว้ใบเล็กๆจะมีกลับบ้านให้ เพื่อที่จะไปดูว่าเฮ้ยฉันแบบนี้หมอบอกแบบนี้นะว่าจะต้องดูแลแบบนี้โอเคไหมแม่ และได้ฟังเสียงดนตรีบรรเลงและร้องเพลงเพราะๆของทีมงานพวกเราในโรงเรียนบ้างปรบมือให้ด้วย ทำไมดนตรีเมื่อเช้าถึงมีความสุขใครตอบได้คะ มันเพราะมันอะไรอีก ลักษณะดนตรีลักษณะการบรรเลงเป็นดนตรีที่ไปในทางสร้างความสุขแต่ถ้าเปิดมาตึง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  อุ้ยมันไม่ใช่วัยเนี่ยหัวใจก็เต้นเร็วร้องก็ร้องไม่ได้อุ้ยฟังแล้วมันรำคาญหูอุ้ยขี้หูกระตุกแล้วเว้ย จริงไหมแม่ถูกต้องไหมฉะนั้นดนตรีทุกอย่างในโลกดีแต่จะดีกับผู้สูงวัยต้องอยู่ที่หนึ่งคุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วมันมีความสุขสุขที่หนึ่งเฮ้ยเป็นเพลงที่เราชอบร้องตอนวัยหนุ่มวัยสาวมันก็ร้องตามได้พอร้องตามได้ก็มีความสุขเห็นไหมความสุขหาง่ายไม่เอาเพลงอ่ะ อยู่บ้านอยู่ที่บ้านเราอาสมมติมีนาทำนาดูลมโชยโชยชิวๆเห็นเด็กวิ่งเล่น เห็นลูกเห็นหลานก็มีความสุข นั่งกินอาหารที่บ้านกับลูกกับหลานก็มีความสุขอะไรก็ได้ที่จะสร้างความสุขความคิดของเรา โอ้ยเจ็บหลังโอ้ยก็มีความสุขสุขที่พอเจ็บแล้วมีคนมาดูแลอ่ะบางทีมองบวกอ่ะจริงป่ะแต่ถ้าโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บไม่มีใครไม่เจ็บไม่ปวดหรอกจริงไหมแม่ถูกต้องไหมคะ แต่เรามองมุมกลับ สร้างแรงบันดาลใจ ทำไมคุณถึงอยากมาโรงเรียน ได้เจอคน มีกิจกรรม เฮ้ยจะได้ไม่อยู่นิ่ง เห็นมีเมื่อคราวที่แล้วนะป้าต้อยที่แม่ครัวบอกว่าใครนะที่บอกคุณพ่อ มาที่โรงเรียนแล้วสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆโรงเรียนช่วยให้แข็งแรงเฉยก็ได้นะแม่เนาะ ดูทีวีก็ได้นะ ทำนู่นนี่นั่นก็ได้นะแต่การที่นานๆนัดมาเจอที่โรงเรียนซึ่งวันนี้ ไม่รู้จะเจออีกเมื่อไหร่ด้วยเพราะว่าเขาไม่รู้จะระงับหรือเปล่าจริงไหมสถานการณ์อย่างนี้แต่ทุกครั้งที่หยุดเรียนเราคิดถึงเพื่อนไหม คิดถึงเพื่อนไหม โอ้โห โรงเรียนนี้ดีจริงๆเลย นะคะ เป็นโรงเรียนที่ทำให้เราห่วงหาอาทรนะคะปรบมือให้โรงเรียนที่น่ารักของเราด้วย สาเหตุที่อยู่ด้วยกันในสังคมแล้วเกิดความรู้สึกที่ดีเพราะสังคมนี้ให้โอกาสคน ถนัดเรื่องอะไรทำ สามารถเรื่องอะไรช่วย จริงไหมท่านผอ.พอให้โอกาสคนแล้วคนจะมีความสุขเมื่อได้แสดงออก ในความสามารถโอกาสจึงมาจากหนึ่งเรายอมที่จะสมัครมาเรียน โอกาสของเราโอกาสสองคือเรายอมที่จะใช้คำว่ายอมเลยนะร่วมกิจกรรมแน่นอนจะไม่มีเพื่อนตอนแรกอยู่ไปอยู่มาก็เป็นเพื่อนกันสักพักก็ไม่คุยกันสุดท้ายก็มาคุยกันใหม่แล้วก็ไม่คุยกันใหม่แล้วก็คุยกันใหม่มันเป็นธรรมดา ทุกวัยทุกสังคมก็มีเพื่อนแบบนี้ทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างแต่สุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันสร้างความโดดเด่นในกลุ่มชุมชนของเราเห็นตอนนั้นผอ.ที่เรามาคุยกันบอกจะมีอาจจะตั้งร้องเพลงอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ น่าเอ๋ก็บอกจะมาจอยเหมือนกัน เพราะอาจารย์เอ๋ก็สอนร้องเพลง นะเผื่อมาช่วยได้เอ๋ก็มาช่วยให้อันนี้โค้ชมิวสิกอวอร์ด คุณพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าเขาดูไม่ออกแต่คุณพ่อจะรู้ดีว่าเราแข็งแรงแค่ไหนเราเป็นยังไงบ้างเพราะเราก็ไปหาหมอเราดูแลสุขภาพอยู่จริงไหมตรงนี้ฉะนั้นต้องสังเกตตัวเองและคุณภาพชีวิตที่ดีก็คืออย่าอยู่เฉยจงร่วมงานกับผู้อื่นได้เห็นคุณค่าของตัวเองสุขใจ ทำอะไรแล้วมีความสุข ถามหน่อย อ่ะใครยกมือตอบฝั่งแยกฝั่งนะคะฝั่งนี้ฝั่งลาว อันนี้ฝั่งลาวนะ อันนี้ฝั่ง แหมไม่อยากเป็นต่างชาติเขาอยากเป็นไทยอ่ะอ่ะฝั่งไทย ไทยก็ไทย มีความสุขเรื่องอะไรบ้างตอบแค่เรื่องอะไรบ้าง พอชี้ไปปั๊บตอบ สมมติชี้ไปฝั่งลาวปั๊บลาวไม่ตอบ หรือตอบช้า3 วิฝั่งไทยจะชนะทันทีฝั่งลาวโดนจับเต้น โอ้ยอยากจะเต้นเลยแพ้เลย เข้าใจไหมแม่ เข้าใจนะคะ พร้อมวันนี้ฉันมีความสุขเรื่อง มีหลานมีความสุขเรื่อง ตอบตะโกนตอบมาเลย เอ๋ได้ยินทุกอันแต่รู้เรื่องหรือเปล่าว่าอีกทีหนึ่ง มีความสุขเรื่อง เรื่อง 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 โอ้ไม่ค่อยยอมกันเลยไหม ไม่ได้นะเนี่ย แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอ ปีนี้เลิกที่วันจันทร์ น้องวันตั้งตารอ อ้าวซ้อมเฉยๆ เอาไฟแดงเต้นด้วยเต้นด้วย แม่มาดูกลุ่มนี้เลยแม่มายืนรอมองกลุ่มนี้เลย อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดเอ้าหนุ่มคนไหนอาจ้องจะขอเบอร์ถึงได้เจอไม่ให้เบอร์อย่างอเล่นตัวก่อนอย่างงอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ขอเสียงวัยรุ่นกรี๊ดหน่อย ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างก็เป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา ให้ไปขึ้นสวรรค์ ว้าว เป็นเฮฮาน้องราตรีนี้หน้าเวทีและฉันไม่ถึงกัน ใครวันแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนจะถอยก่อนแล้วกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ ลันลันลา เต้นท่าเซ็กซี่เต้นท่าเซ็กซี่หน่อย ยืนแข็งไว้แข็งไว้ช่างภาพถ่ายภาพเร็วหุ่นขี้ผึ้ง เต้นกันขนาดนี้นะ อย่าดมอย่าหอมอ้าว ดูตัวระยะ แขนหุ่นขี้ผึ้งโอ้โหนิ่งๆดูซะก่อนนะช่างภาพเก็บภาพต้องค้างไว้นะคะเป็นการทดสอบความแข็งแรงโอ้โหสุดยอดเลย โอ้ย ต่อไปนี้ มองดูระยะห่างผ่านเนาะไม่มีใครขยับเข้าหากันถือว่าถ้าเรารักษาระยะห่างทางสังคมไปจนตลอดในช่วงโควิดเนี้ยมันก็จะปลอดภัยโอเคไหมไม่ว่าจะสนุกแค่ไหนเราก็ต้องรักษากฎระเบียบตรงนี้ไว้อ่ะขอบคุณทุกคนเชิญนั่งที่ค่ะ โอ้ ละน้อ ชุมชนเราเอ่ยดูจอนะคะสุขและดี ที่เราเคยได้สัมผัส โอ้ ดวงใจน้อง ถ้าขอให้รวมใจกัน รักใคร ผูกพันรักใครผูกพันฉันพี่น้องเอ๋ย โอ้ ละน้อง ทุกคนเอ๋ย อยู่ที่ใด ขอให้มาร่วมมือกัน สร้างสุขจริงหนอ แค่ขอให้รวมพลัง ทุกบ้านร่วมกันรักใครผูกพันฉันพี่น้องเอ๋ย ขอดวงใจนี้ ให้มีเมตตาเสมอ
น้องกินยัง
จิต เมตตาเสมอ ให้ อภัยกัน จะหาไหน มาเทียมทัน โอ้เจ้าดวงใจ เอ๋ยจะหาไหน มาเทียมทัน โอ้เจ้าดว ใจเอ่ย หวานชื่นระรื่นนัก พบพักให้ชื่นจิต ฝันใฝ่อยากใกล้ชิด คู่คิดไม่แรมห่างร่วมกันจะสรรสร้างชุมชนให้เด่นไกล แม้ร่วมกันจริงๆ ทุกสิ่งจะสำเร็จได้ โอละนอ ขอลาไกลถ้าพบกันใหม่โปรดทักทายเอ่ยโอละนอ ขอลาไกลถ้าพบกันใหม่โปรดทักทายเอ่ย หวานชื่นระรื่นนัก พบพักให้ชื่นจิต ฝันใฝ่อยากใกล้ชิดคู่คิดไม่แรมห่างร่วมกันจะสรรสร้างชุมชนให้เด่นไกล แม้ร่วมกันจริงๆทุกสิ่งจะสำเร็จได้ โอละนอ ขอลาไกลถ้าพบกันใหม่โปรดทักทายเอ่ยโอละนอ ขอลาไกลถ้าพบกันใหม่โปรดทักทายเอ่ย ปรบมือให้ตัวเองด้วย เป็นเบาหวานแบบนี้นี่แหละงั้นต้องรู้ว่าเราต้องดูเพราะความเสี่ยงมันสูงน้ำตาลในเลือดสูงเสี่ยงติดโควิดถึง3 เท่า เมื่อก่อนกินแบบนี้ไหมหรือตอนนี้กินอย่างนี้ไหมผู้ใหญ่บางคนน่ะกับข้าวไม่ค่อยแต่ตักข้าวสัก2 ช้อนใหญ่ๆ2 ทัพพีใหญ่ๆกินข้าวเยอะ กินแบบอาหารแป้งบางทีไม่ค่อยหิวมากินตอนดึกก็มีผลนะจริงไหมที่มาให้เห็นคือว่าเป็นพฤติกรรม ของพวกเนี้ยพอขาเดี๋ยวหนูส่งให้ทางไลน์เพราะทุกคนคนที่มีไลน์หรือมีอะไรอาจจะมีประโยชน์ในการเอาไปดูแลสุขภาพโอเคไหมเอ๋จะไม่อ่านทุกหน้าจะอ่านที่สำคัญสำคัญนะคะนี่คือหน้าที่บอกว่าปริมาณน้ำตาลเฉลี่ยในอาหารและเครื่องดื่มมันมีมากยกตัวอย่างแค่ง่ายๆชานมไข่มุกรู้จักใช่ไหมแม่ รู้จักใช่ไหมพ่อ ที่กรุงเทพมีแทบทุกในหนึ่งซอยจะมีประมาณ 3-4 ร้านอะตั้งเยอะแยะเลย อร่อยนะลดราคานะกินกันน่าดูเลยนะอากาศมันร้อนนะแต่ มีน้ำตาลนะ4คูณไปเป็น11 ช้อนชา องค์การอนามัยโลกให้เรากินไม่เกิน6 ช้อนชา แค่แก้วหนึ่งแก้วหนึ่งนะแล้ววันหนึ่งกินกี่แก้วปาไปแล้วทำไมคนถึง ไม่เป็นเบาหวานล่ะเขาเป็นแน่นอนโดยเฉพาะวัยรุ่นยุคนี้ ในอดีตขอบคุณค่ะ และโปรดอย่าถามว่าอดีตฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียวเดี๋ยวนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้ เท่าดวงใจฉัน ลองทำมือตามอาจารย์